เวลาผมไม่สบายใจครับผมชอบมานั่งที่นี่ นั่งเลยครับพี่
แล้วไอ้ที่ไม่สบายใจอ่ะไม่สบายใจเรื่องอะไรหรอ
ไม่มีอะไรครับ ผมแค่อยากพาพี่มานั่งนี่เฉยๆฝึกสอนเป็นไงบ้างครับพี่
จริงๆแล้วการสอนก็สนุกดีเหมือนกันนะ พี่คิดว่าพอพี่เรียนจบพี่อาจจะมาสมัครเป็นครูก็ได้ เราว่ายังไง
ผมว่าพี่เป็นอะไรก็ดีหมดแหละครับ พี่อลิสครับ ผมจะรอวันที่พี่เรียนจบนะครับ
ขอบใจนะ ไว้พี่เรียนจบเมื่อไหร่ไปถ่ายรูปวันรับปริญญาพี่นะ
พี่พูดแล้วพี่ห้ามลืมนะ
ไม่ลืมหรอกนา แต่เราอะตั้งใจเรียนเถอะไว้ถึงวันนั้นเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวพี่จะบอก
นายสองคนก็สนิทกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ฉันว่านะเดี๋ยวปราบภัยเขาคงกลับมาคุยกับนายเหมือนเดิมนั่นแหละ
จริงๆฉันก็อยากเคลียร์นะ แต่ว่าฉันไม่รู้นี่ดิ ว่ามันโกรธฉันเรื่องอะไร
ฉันว่าอาจจะเป็นเรื่องอาจารย์อลิสาก็ได้นะ
ก็คงงั้นแหละ แต่ฉันก็ไม่รู้ไงว่ามันคือเรื่องอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าให้ปราบภัยเขาใจเย็นลงกว่านี้แล้วเดี๋ยวฉันจะไปช่วยพูดให้กันละกันนะ
เฮ้ยพวกเรา มาแล้วมาแล้วพร้อมยัง
เฮ้ย พร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วไปหลบดิ
เฮ้ยอันนาไปไหน เธออยู่นี่ เฮ้ย
ทำอะไรของเธออะ ไม่แปะให้ทั่วโรงเรียนไปเลยอะฮะเวลาอาจารย์เห็นเขาจะไม่ว่าฉัน เธอนะทำอะไรก็คิดถึงแต่ตัวเอง
ทำไมอะมารีน่า ทำไมเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อะ
ก็บอกว่าเหมือนเดิมมันไม่ได้ก็ไม่ได้ไง ไม่ต้องถามเยอะได้ปะ ขอร้องเถอะ ช่วยเลิกทำให้ฉันรู้สึกรำคาญได้ไหม
เฮ้ยมารีน่า ทำไมต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วยวะอนาเนี่ยเขาอุตส่าห์
ไม่ต้องมายุ่ง
ฉันรู้นะว่าเธอโกรธที่อนาเขาหายไปเฉยๆใช่ไหมล่ะ แต่นี่อนาเขากลับมาแล้วนี่ เธอก็ดีกันเถอะฉันว่านะอย่าไปคิดมากเลยมารีน่านี่ไงอนาเขากลับมาเธอก็กลายมาเป็นเพื่อนซีตัวติดกันเหมือนเดิมไงไม่ได้หรอ
คือถ้าเกิดฉันกับอนากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ แม่เขาก็จะพาอนาไปอีก เป็นแบบนี้ดีแล้วแบบนี้ดีแล้ว
ไงมารีน่า เธอรู้หรือเปล่าว่านาเขาเสียใจมาก
ทำไมยานั้นมาบอกเธอเหรอ
เขาไม่จำเป็นต้องบอกฉันหรอกนะ ป่านนี้เนี่ยเขาอาจจะนั่งร้องไห้แงแงอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้ บังเอิญว่าไอ้ชมเล่าให้ฉันฟังอะ
เธอนี่นะ ชอบยุ่งเรื่องคน จริงๆเลย
ถ้าเรื่องของคนอื่นเนี่ยนะฉันเองก็ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่หรอก แต่นี้มันเป็นเรื่องของเพื่อนไง ฉันเลยต้องยุ่ง เธอพูดแบบนั้นกับอานามันแรงเกินไปจริงๆนะ ทำไมเธอไม่บอกความจริงเขาไปเลยอะ
ก็ ฉันกลัวว่าถ้าเกิดฉันบอกเขาไปอ่ะ เขาจะคิดว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไง ฉันไม่อยากเอาคิดอย่างนั้นน่ะ
โอ้ย มารีน่า คนเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ มีอะไรก็เปิดใจพูดกันไปเลย บอกความจริงกับนาเขาไป ว่าที่เธอทำแบบนี้เป็นเพราะว่าหวังดีกับเขาจริงๆ
เฮ้ยนี่แฟนอาจารย์เหรอ
ฉันว่านะเดินมาขนาดเนี้ยก็แฟนแล้ว
ใครครับอาจารย์
อยากรู้ก็ถามเขาสิ แล้วคนอื่นล่ะ อยากรู้ไหม
อยากค่ะ
You yes ดูเป็นแฟนอาจารย์ลิสาเอา